เอาละสวัสดีทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม bloons td ภาค 6 นั่นเอง ในวันนี้นะครับ เราจะทำการเล่นเจ้า Daily Challenge กันดูเลยไหนดูซิเป็นยังไง โอ้ โอ้ จริงเหรอเนี่ย ลุยครับ ผมกำลังคิดแบบว่าคิดนู่นคิดนี่ คือผมกำลังคิดวิธีที่จะเอาชนะให้ได้อยู่ไง อ่ะ แน่ๆและเริ่มมาเราต้องทำการใช้ฮีโร่นะครับ จุดวางฮีโร่ผมก็มีอยู่แล้ว วางลงไป ตรงนี้ ถึงจะไม่ได้ดีเยี่ยมถึงขนาดดีที่สุด แต่มันก็น่าจะใช้ได้ในหลายกรณีอยู่นอ เติมด้วย Dart Monkey ไว้ตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น Juggernaut ของเรา อย่างหนึ่งมันฟรีด้วย เพราะฉะนั้นวางได้ โอเค ตูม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  ก็ จริงๆอ่ะตัวที่เจ๋งๆอ่ะควรจะวางไว้รอบๆไอ้เจ้าแพทฟัตตี้ตัวนี้ครับ เพราะว่ามันมีความสามารถในการ boost attack ความสามารถของเขาเนี่ย มัน boost ให้กับลิงที่อยู่รอบๆเขาได้ โอเค First thing first ยังไงก็ต้องทำ เพราะฉะนั้นก็ ยังไงก็ต้องอัพไปก่อน เอ๊ะ เราใช้ banana farm ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยว banana farm ก็ได้ ลุงนี้เราน่าจะเอาเล่น banana farm ก่อน แต่ช่างมัน เราต้องคิดวิธีนะฮะว่าตอน late game เราจะจัดการยังไงอ่ะ ความเหนื่อยมันอยู่ตรงนั้น ว่าเราจะจัดการกับไอ้เจ้า DDT ยังไง ถ้าให้แค่ถึงด่าน 60 ผมมีวิธีเยอะแยะอยู่แล้ว แค่พยายามสร้าง Crossbow Master มาให้ได้ 2 ตัวผมก็อยู่ๆแล้วครับ แต่อย่างนี้มันไม่ใช่ไง ไม่เป็นไร ตีไป ชอบท่าตีเหมือนกันนะ มือตบตบตบ มันก็อาจจะมีการหลุดบ้าง แต่สำหรับผมมันไม่ได้มายเรื่อง HP มากเท่าไหร่หรอก ได้ละ 1 ต้น อัพครับ เพิ่มตังค์ขึ้นมา 500 ใช่ไหม ได้ละ ทีนี้การเงินเราก็จะดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ผมเอานิ้วชี้นะครับ จิ้มค้างไว้ที่ใกล้ๆต้นบานาน่า เวลาต้นไอ้กล้วยมันออกมานี่เราได้เก็บทันที 600 ครับ แต่ถ้าขี้เกียจเก็บเองก็สามารถทำเป็นสาย Market ได้นะครับ สายล่างนะครับ Marketplace มันก็จะเก็บเองครับ อันนั้นคือสายคนแบบไม่อยากกดเองอ่ะหรือถ้าเราจะนั่นจริงๆเราก็เอา Banana Farmer มาลงก็ได้ มันก็จะเก็บให้เอง โอเคมีเลือดเหมือนจะหลุดบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาละ ตัวฟัตตี้ของผมสามารถโจมตีได้แบบ กว้างยิ่งขึ้น เพราะว่าทำการถือไม้กวาดเพิ่มเข้ามานะครับ ตีไปหลุดบ้างไม่เป็นไรช่างมัน เอาสวนมากก็พอ เฮ้ยผิดตัว ลองตัวนี้ ลองตัวนี้เลย แล้วรับรองนะดีขึ้นเยอะ ปึ๊บ โอเค พังตัวไม่จำเป็นเมื่อกี้มันมีไปแล้ว อีกสักพักเลยกว่ามันจะมาอีกทีนึง โอเค โอ้มีการตีตบกลับแล้วครับเนื่องจากว่ามีไม้กวาด ล้อม Banana Farmer คนนั้นไว้ครับ ส่งให้เขาทำงานกุลีนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ การเกษตร ตีได้อยู่แล้วฟัตตี้ตีเหล็กได้ โอเคมองเห็นพังตัว พอละ นี่ก็อัพ catapult เอาละ ไหนๆก็ไหนๆละอัพมันนี้ดีกว่าได้เงินเพิ่มขึ้นอย่างเยอะ ไหนๆก็มี Banana Farmer แล้วใช้ให้คุ้มไปเลยครับ Catapult นี่ก็ทำการโจมตีกรุ๊ปบอลลูนได้ดีเหมือนกันนะ ดูจากการชิ่งเล็กน้อยของเวลามันยิงไปแล้วมันมีอาการการชิ่งเล็กน้อยนั่นน่ะผมรู้สึกว่ามันช่วยได้เยอะมาก แต่ใกล้จะถึงด่าน40ละเราควรที่จะหาตัวป้องกัน อย่างโมแอปได้แล้วครับมันใกล้จะมาแล้ว ซึ่งตัวที่ดีๆก็คงมีอยู่แล้วล่ะ Crossbow Master ไงคิดตัวอื่นไม่ออกเลย แต่ก่อนอื่นถ้าการเงินมันสามารถทำให้มี tier 3 Banana Farm สายบนได้ก่อนสักครบทุกตัว4ตัวผมว่ามันก็ดีกว่า ซึ่งทำได้อยู่แล้ว ได้ละ 4 ตัว แล้วทีนี้ก็ทำให้ทุกอย่างเราของเรามันแข็งแกร่งขึ้น เช่น การอัพเจ้านี่ให้เป็น Juggernaut ไปเลย 1,800 นี่เป็น Juggernaut โจมตีได้ดีขึ้น เร็วขึ้น แรงขึ้น อัพ พยายามสร้าง Crossbow Master ขึ้นมา แต่เจ้านี่ยังไม่เป็นนะ เอาอันนี้ก่อน ไอ้นี่แหละ Crossbow Master ใส่วิลเลจให้ด้วย ทุกตัวที่อยู่โซนนี้ วิลเลจเป็นสายไหน เอาเป็นตีทุกอย่างทุกรูปแบบของ bloons ไหม จะดีหรือเปล่านะ เฮ้ย ดีนะ แล้วก็ Jungle Drum โอเค
Let's get
เฮ้ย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  โอ้ฟัตตี้ เอาใหม่ดีกว่า
Careful now.
ที่เอาใหม่เพราะว่าผม ไม่ได้ดูเวลาว่ามันกำลังจะมาถึงด่านนี้แล้วไง คือเราไม่น่าพลาด ผมพลาดเองที่ว่าผมไม่ได้ดูครับ
Birthday.
ผมไม่ได้ดูว่ามันถึงแล้วนะ ไม่งั้นผมจะซื้ออันนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ใช่ไหม โอเค แหลม ตัวนี้ตี
Yes, let's get the big
strong ตัวนี้ตี last first first เรียบร้อย speed มา ดีกว่าเดิมเยอะ
Careful now.
Jungle Drum ตีเร็วขึ้น แล้วมันอัพสาย primary ได้ด้วยนะเนี่ย โอ้โห เหนียวอะเดี๋ยวค่อยเอา ถามว่าเอา จริงๆมันก็ควรเอานะ เพราะมันเป็นของสายเทียบนไปเลยอะ ไม่ติดอะไรนะ ลองดู เพราะว่าเราจะสามารถอัปเกรดพวกบานาน่า ไอ้พวกลิง tier 1พวกเนี้ยได้ฟรีครับ
Tastic.
จะอัพได้ฟรี1ระดับ นี่อัพฟรีนะ โอเค ทุกตัวก็ตีพังตัวเป็นด้วย เพราะเราจะอัพสแกนเนอร์ โอเค เพราะฉะนั้น เราคิดจะใช้ อะไรกับมันดี รับการเงินให้ดีไปก่อนไหม ถ้าจะไปถึงด่าน100ก็ อัพตั้งแต่ตอนนี้ก็ไม่เสียหายนะ 19,000อีกไม่นานครับ แต่เจ้านี่มันอัพฟรีนี่ เอาละถ้าเราจะไม่เอาจักรนอตเราก็ต้องเป็นสายล่าง ไม่ก็สายกลาง กลางกับบนอย่างนี้เหรอ กลางกับบนก็ได้นะ เพราะมันได้เปรียบตรงที่ว่า มันตี bloon ได้ทุก มันตี bloon ค่อนข้างดีครับ แต่เดี๋ยวมันจะอัปเกรดฟรีด้วยถ้าเราอัพเจ้านี่เป็น tier 5นะครับ 25,000 แต่ก่อนอื่นการเงินก่อน มาล็อกลงไปที่ 19,000 ก่อน รู้สึกว่าต้องเป็นสายกลางนะ ใช่ ดีขึ้น โอเค นี่จักรนอสายกวาดก็มี ตัวอื่นสายยิงก็มา โอเคครับ สวยงาม โมแอป นี่ไง ตีถอย <laughs> ผมชอบการตีถอยของไอ้ฟัสตี้นี่มากเลย นี่นะถอยไปซะ ถอยไปซะ สวยงาม ตีพังตัวตอนนี้หลายตัวยังตีไม่เป็นก็จริง แต่เดี๋ยวผมวางวิลเลจเพื่อให้มันแบบเห็นพังตัวอยู่แล้วล่ะ นั่นอนาคต โอเค มี2อันละ โรงงานผลิตเครสกล้วยนะครับ กล่องนั่นแหละ ก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นจากกล่องละ20อันละ20 20 20 กลายเป็น300 แล้วมันก็คูณขึ้นไปอีก นี่ครับ ยิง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  เฮ้ย มีหลุดแฮะ โอ้ย เจ็บหนักเลยอะโอ้โห เกือบตายเลยครับ แต่เราจะไม่หยุด เดี๋ยวสักแป๊บสิ อย่างนี้ไม่ดีแน่ๆ สัญญาณมาแล้ว สัญญาณมาแล้วว่าเราป้องกันได้แค่ตรงนั้น ถ้าสมมติว่าตรงนั้นหลุดแล้วก็เราจะพ่ายแพ้ทันที ใจแข็งดีกว่า ถ้าแพ้เรารี โมแอปมาเผลอให้ตอนจบอีก บูทครับ เฮ้ย อุตส่าห์บูทสักที อย่าถอยไปสิ <laughs> โอเค เฮ้ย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  โอเค ไม่ถึงกับแพ้ครับ โอเค โอเค ไม่ถึงกับแพ้ก็โอเค เราเน้นการอัพกล้วยมากเกินไปนิดนึง
Awesome. Let's get Big one.
ตอนนี้น่าจะแพ้เว้ย
Get them! Good riddance. I like warm hugs.
ปัง แพ้จริง <laughs> แพ้จริง เฮ้ย ยังไม่แพ้ครับ
Careful now.
ยังไม่แพ้ครับ ตราบใดที่ยังไม่แพ้ เราก็ไม่หยุดครับ ไม่ได้ละ ต้องอัพการป้องกันเพิ่ม บีบมัน
I like warm
จับมันมาบีบระเบิด ตุ้ม
Good riddance.
ถอยไป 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 เอาไปนี่ก่อนแล้วกัน ถอยไป โอเค อัพฟรีอีก
Don't be scared.
ผมไม่ได้สแกร์ครับ โอ้โห มันพังซะก่อนนะ
Hugs.
โอเค เราชนะแล้ว แต่ว่าไปถึงด่าน100กันเถอะ ค่อนข้างที่จะ ลำบากเล็กน้อย แต่ก็ไม่เป็นไร คือวิลเลจอันนี้มันยิงเป็นด้วยไง ข้อดีของมันเลยอะ และยิงไม่เบานะ ยิงไม่เบานะ ยิงชิ่งได้ด้วย การยิงของมันอะ ตูม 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 ขอบคุณมากครับ วิลเลจ ที่ช่วยทำให้เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะ เอาละ สบายละ นี่ขนาดเซรามิกโผล่มาเป็นก้อนนะ เห็นใช่ไหม โดนยิงทีเดียวแตกหมดเลย ตุ่ม
Cool.
นะครับ Crossbow Master คราวนี้แหละ ความแข็งแกร่งของทีมเราเพิ่มขึ้นมหาศาลครับ ต้องเอาไว้ใกล้ๆฟัสตี้ดีกว่า
Don't be scared.
จำเป็นหรือเปล่า
Rusticated.
เอาก็ได้ ไม่รู้ว่ามันสแต็กหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว Crossbow Master 2ตัว คงทำอะไร ไม่มากก็น้อย บอกเลยตรง เอาละครับ ใช้ได้ เอาไงกับซูเปอร์มาเอ้ย monkey ตัวอื่นๆนี่ จริงผมก็มีวิธีดีๆอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกัน หรือจะเป็นสายพลาสมาไว้ด้วย รวมๆมาไว้ ก็ไม่ติดอะไรนะ อือฮึ ทำให้เป็นสายนี้ไว้ครับ คือการป้องกันของผมตอนนี้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยระยะหนึ่งไปแล้ว เพราะฉะนั้นที่สิ่งที่ผมกำลังจะทำคือ ในตอนท้ายสุดจริงๆอ่ะเราใช้อะไรป้องกัน ซึ่ง ผมมองว่าตัวพลาสมาก็ไม่เลวนะ แต่ตัวพลาสมาเราต้องสแปมตัวนี้เยอะๆไง เราต้องทำไว้ก่อน
Cool.
ผมส่วนมากผมจะทำให้มันมองเห็นพังตัวด้วย แต่วิลเลจที่เรามีอยู่ มัน ช่วยเรื่องพังตัวอยู่แล้ว เอ้า จริงๆมันวางได้เยอะเลยนี่ ซื้อไว้ก่อน โอเค โอ้มันจะกลายเป็น deadly zone ของพวกบลูเลยเนี่ย ไม่ได้ละ อันนี้คือทำให้ตายผมนะเนี่ย
Frosty!
ไปก่อน ขอทูอาร์ม เผื่อไว้ เฮ้ยกี่ตัวละ 8 9 10 11 12 3 4 15 15 16 17 8มันไม่ได้อะมันไม่ได้ของนิดนึงอะ ช่างมัน
We need a lot of snowballs.
9
Good riddance.
เมื่อกี้อะไรโผล่มาครับมันใช่ COMG หรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกว่ามันหายไปไวเหลือเกินนะครับ ตัวนี้ไม่ได้รับการโอ้ได้กำลังจะบอกไม่ได้รับการบัฟอะไรเลย ผมชอบนะที่เกมนี้มันทำรูปแบบว่า ตัวไหนได้รับการบัฟอ่ะมันจะขึ้นโชว์บอก มันก็ทำให้เราแบบมั่นใจได้ว่าอ๋อมันได้รับการบัฟนะครับอะไรเงี้ย ตำแหน่งวางเราจะได้แบบว่าไม่พลาด ไม่ต้องมาขายใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอขอบคุณเกมที่เขาแบบ ทำให้มันง่ายขึ้น อือฮึ ลองใช้ดู โอเคประมาณนี้กำลังดี ลองใช้เฉยๆนะ มาอัพอย่างอื่นกันเถอะให้มันสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องอัพแฟนคลับ เพราะมันเยอะไปแต่จริงๆก็อัพไว้เผื่อในกรณีฉุกเฉินก็ได้ Super Monkey Fan Club เวลาใช้มันก็จะแบบ
We need a lot of snow.
เปลี่ยน monkey รอบๆ10ตัวนะให้กลายเป็น Super Monkey
Good riddance.
วงมันกว้างดีไม่ใช่10ตัว วง buff มันกว้าง
Good riddance.
เติมได้
Cool. Rusticated.
โอเค เกือบจะตีได้ทุกรูปแบบ พวกนี้ตีทุกรูปแบบไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ป้าป๋าเติมให้ นี่ไงตีได้ทุกรูปแบบเพิ่มเข้าไปอีก โซนนี้ตีได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วเพราะมันอยู่ในระยะของเจ้านี่โซนนี้ได้รับของเจ้านี่ ไปปลายพวกนี้ไม่ได้รับไม่เป็นไรเล็กน้อย วงกลมมรณะครับ
Good riddance.
ใครเข้าตรงนั้นตาย ผมว่าผมไม่มีอะไรจะสร้างแล้วอะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมตันแล้วอะนี่ DDT โผล่มา เฮ้ยทำไมมันเร็วมาก อาจจะเป็นเพราะ ทั้ง Crossbow Master 2 ตัวแล้วก็เจ้า Village นี่ 200,000 เลยนะเนี่ย Crossbow Master 300,000 เจ้านี้ 200,000 เพราะว่าอยู่เจ้านั่นอยู่ใกล้กว่า มีเงิน bank up อยู่ 50,000 อัพเล่นๆแล้วโอ้ย100,000เลยอัพเล่นๆไม่ได้แล้ว ต้องจริงจังแล้ว <laughs> กำลังบอกเฮ้ย tier 5 banana farm เล่นๆแล้วกัน ฮะ100,000โอเค เล่นไม่ได้แล้ว หยุด สร้างเล่นเพราะเงินเหลือ ตัวนี้คนอยู่แถวหลัง เพราะว่ามันยิงได้ไกลกว่า พอให้ตัวใดตัวหนึ่งมันตีได้ทุกรูปแบบนะ มันชิลเลยครับ เพราะว่า ความแบบเป็นลูกดอกมันก็ไม่เป็นไรไง เป็นแค่ลูกดอกก็ได้ เอาความสามารถดีกว่า crossbow crossbow อย่างน้อยก็มีโอกาสยิงติดคริเพิ่มทำ damage ขึ้นมาหน่อยนึง เราไม่สนใจเรื่องการแปลงร่างเป็นพลาสมาอะไรหรอก มา DDT จะโผล่มายัง มาละ เละโนเราเตรียมพร้อมเกิน โอเวอร์เกินไปเลยนี่ เราโอเวอร์ไปนิดนึงนะฮะ เผื่อไว้ไม่เสียหาย ล้อมไว้ crossbow โซนนั้นไม่ได้รับการบัฟเลย ฮึบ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  อัพไป เงินเหลือ โอเคแค่นั้นแหละ ผมไม่สร้างอะไรละ ผมว่าสิ่งที่มีตอนนี้นี่ สมบูรณ์แบบสำหรับผมแล้วนะ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่เลวอะ ใช้นี่ให้หน่อยนะ เดี๋ยวโอ้โห งงเลย เฮ้ย ไม่ดีครับ การสร้างเยอะไม่ดี เพราะมันก็เปลี่ยนแค่นั้นอยู่ดี โอเค การใช้ครั้งหนึ่งคือการทำกับ10ตัว โอเคทำให้เราเข้าใจเพิ่ม มีเยอะไปก็เท่านั้นนะ เพียงแค่คูลดาวน์เท่านั้นเอง ที่มันจะใช้ได้อย่างต่อเนื่อง โอเค มีเยอะไปก็เท่านั้น แต่ตัวพลาสมานี่ไม่ใช่
Good riddance.
จะทำให้ดู นี่ มาคราวนี้ตัวหัวหน้าใหญ่นะครับ
We need a lot of snowballs.
แบด เจอกันบูทอีก มับบูทขึ้นมา บูทขึ้นมา ไม่พัง ทำไมไม่พัง บีบมัน
I like
ตูม ออกมาแล้ว ชนะแล้ว โอ้โห จะชนะทีนี้ถึงกับค้างเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราได้รับชัยชนะมาแล้ว ได้รางวัลเป็น Insta Monkey ตัว sniper 302 302 มองไม่เห็นพรางตัว แต่ก็ไม่เป็นไร มียิงแรงและยิงเร็ว เผื่อเรามีวิเลจได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับ จบ ตอนนี้ก็เล่นค่อนข้างที่จะหวั่นๆนิดนึง เรื่องจาก HP นะครับ โดนไปเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร จบออกมาได้ด้วยดีนะครับ เอาละ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับทุกคน สำหรับวันนี้สนุกมากๆเลย ขอลาตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ